สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับขุนคำอีกเลยพี่น้อง ในช่องขุนคำบักจกเหี่ยนแชนแนลพี่น้อง มื้อนี้ขุนคำก็สิพามาพี่น้อง มาแปลงสระเฮา เพื่อสิเลี้ยงปลาพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้เฮ็ดไอ้นี่แล้วพี่น้อง เฮ็ดโรงอาหาร เฮ็ดหัวอาหาร โรงอาหารปลาแล้ว เฮาก็สิเอาปลาเฮามาลงมาปล่อยพี่น้อง เฮาสิมาแต่งให้มันไอ้นี่แล้ว ให้มันเรียบๆ แล้วเฮาก็สิแต่งให้มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็สิเอาผ้ามาปูพี่น้อง แล้วก็เฮาสิมาปล่อยพวกแหน พวกจอก พวกไอ้นี่แหละครับ เพื่อให้มันเป็นที่ไอ้นี่ของปลา เฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะพี่น้อง อันนี้ขุนคำกะเริ่มสิเดินเครื่องแล้วพี่น้อง กะมันสิมีอยู่พักหนึ่งที่เฮามาสะดุดอยู่ 5-6 เดือนพี่น้อง เฮาเคยเป็นสมาชิก ลองสมัครเป็นสมาชิก เฮาก็บ่ต้องไปเอ่ยถึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปเอ่ยถึงเขาเจ้าละ บ่ต้องไปพาดพิงถึงเขาเจ้า เฮาก็มาสะดุดเสียเวลาอยู่หั่นประมาณ 4-5 เดือนพี่น้อง บาดนี้เฮาก็เลยเริ่มมาก็มาเบิ่งคลิปเบิ่งหยัง เฮาก็เลยไปลาออกแล้วเฮาก็มาเฮ็ดเอง โดยนี่ครับ ที่ไปที่มาของชื่อครับพี่น้อง เป็นหยังขุนคำจึงได้ชื่อว่าขุนคำบักจกเหี่ยนแชนแนล ก็คือนี่แหละครับพี่น้อง โตเองกะ ตอนนี้ก็คล้ายๆ กับว่าถ้าเป็นไอ้ขยะกะเป็นขยะที่รีไซเคิลบ่ได้นะพี่น้อง รีไซเคิลบ่ได้แล้ว เพราะว่าเฮาไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ มีทางเดียวก็คือนี่แหละครับ สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ สิ่งที่เฮาสามารถเฮ็ดได้ พอยังมีแฮง มีไอ้นี่อยู่ เฮาก็ขุนตัวเองครับ ขุนเจ้าของขึ้นมา มาบวกกับบักจกนี่แหละครับ ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของชื่อขุนคำบักจกเหี่ยนแชนแนลพี่น้อง ขุนตัวเองขึ้นมา เพราะว่าเฮายังกินได้ ไปได้ อยู่ได้ เฮาก็มาเฮ็ดของพวกนี้แหละครับ อันนี้บ่มีผู้ใดมาปลดเฮาดอกอันนี้ จนกว่าเฮาสิหมดแฮงพี่น้อง ปลูกไปเลี้ยงไป คลิปต่อๆ ไปขุนคำก็สิค่อยปล่อยออกเรื่อยๆ เฮานี่มาเริ่มต้นประมาณจัก 2 เดือนได้ละมั้งครับพี่น้อง หรือเดือนกว่าๆ นี่ล่ะ เฮามาเริ่มเฮ็ดพวกนี้ แล้วบาดนี้ไอ้ที่แหนแดงตามกรมวิชาการการเกษตรเพิ่นได้ไอ้นี่ไว้ ขุนคำไปเบิ่งในคลิปเนาะ เพิ่นว่ามันมีคุณประโยชน์หลายอย่าง ขุนคำก็เลยมาเฮ็ดไว้นี่ล่ะ ก็เลยมาปลูกมานี่ไว้ ตอนนั้นขุนคำก็ยังบ่ทันได้คิดเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังดอกพี่น้อง บาดนี้ก็พอมาได้พักหนึ่งขุนคำก็เลยอยากเผยแผ่พี่น้อง เผยแผ่ชีวิตเจ้าของ บางคนอาจสิคิดบ่ออก หรือบางคนอาจสิคิดออก แต่สิเริ่มต้นจั่งใดจั่งซั้นนะพี่น้อง ขุนคำก็มาเหวออยู่คือกันเด้พี่น้อง กว่าสิเฮ็ด กว่าสิสร้างที่พักที่เซา กว่าสิตั้งหลักได้ก็เหวออยู่โดนอยู่พี่น้อง บาดนี้เฮา คือว่าเฮาเบิ่งออกแล้ว เฮาพอมองไปทางหน้าได้แล้ว เฮาก็มาเริ่มบาด เริ่มต้นบาด ขุนคำก็เฮ็ดไว้หลายอย่างแล้วนะครับ ประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมา หนึ่ง เฮาก็ได้เลี้ยงแหนแดง สอง เฮาก็ได้มาเลี้ยงไอ้กุ้ง บ่อบนที่ขุนคำให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้อง เอาจอกให้เบิ่งคลิปที่แล้วมาเนี่ย นั่นล่ะ บ่อกุ้งเด้อพี่น้อง มันสิมีกุ้งมีปลาหลดอยู่หั่นพี่น้อง แล้วก็มีปลากระซิวน้อยเฮานั่นแหละ ที่ทดลองเบิ่งเลี้ยงเบิ่ง แล้วบาดนี้ก็มีหอย แล้วก็เดี๋ยวก็ขุนคำก็สิไปแยกเอาหอยเชอรี่มาลงหั่น แล้วบาดเฮาก็มาคิดว่าบาดนี้บ่อปลา เฮาต้องเฮ็ดสิบ่อสิใหญ่แน่ปลานี่ เพราะว่าเฮาสิเอาปลานิลมาเลี้ยงมาลง แล้วฝั่งทางนั้นความคิดของขุนคำว่าสิเลี้ยงปู เฮาสิแต่งสวยๆ เฮาสิทลายไอ้ข้างไอ้บ่อเก่าลง แล้วก็เกลี่ยให้เสมอ ก็นี่แหละครับ มันถึงเป็นที่ไปที่มาของชื่อขุนคำบักจกเหี่ยนแชนแนล ก็คือเฮาการกลการขุดเฮานี่แหละครับ เฮาบ่มีทุน เกษตรกรต้นทุนต่ำมันก็ต้องจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ขุดครับ ขุดไปค่อยเฮ็ดไป เมื่อยเซาครับพี่น้อง บ่มีผู้ใดมาเป็นเจ้าเป็นนายเฮา มีแฮงเฮาก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ แล้วถ้าเกิดว่าขุนคำขุดแล้ว แต่งแล้วนี่พี่น้อง เดี๋ยวขุนคำก็สิเฮ็ดคลิปแต่ง แล้วก็สิเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง บาดนี้เฮาสิเฮ็ดขั้นตอนจั่งใดต่อไป มื้อนี้ก็จบไปเท่านี้แล้วนะครับ สิเป็นกำลังใจให้ขุนคำ ก็ขอให้พี่น้องกดซับสไครบ์ กดติดตามนะพี่น้องเนาะ ขุนคำก็สิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง แล้วก็หาอันใดดีๆ ขุนคำก็สิมาลงให้พี่ให้น้องเฮานี่ล่ะเบิ่ง เพื่อเป็นเสียงสะท้อนเล็กๆ น้อยๆ สู่พี่สู่น้อง สู่ลูกสู่หลานเบิ่งเนาะครับเนาะ เฮาบ่ต้องไปนั่งรอผู้ใด เฮาก็เฮ็ดของเฮา ปลูกกินอยู่ไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ